โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตาม ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ ก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่หมอดูพูดนะครับ เชื่อมั่นในตัวเองดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องเชื่อคนอื่น หรือว่าไม่ต้องเชื่อหมอดู เพราะว่าหมอดูเขาไม่ใช่ คนในครอบครัวคุณนะครับ คุณต้องฟังคนในครอบครัวดีที่สุดนะครับ พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกา นั่นน่าฟังที่สุด เป็นเสียงที่น่าฟังที่สุดมากกว่าเสียงหมอดูท่านไหนๆนะครับ เพราะฉะนั้นการรับฟังหมอดูต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป ฟังคำทำนายจากผม ขอให้ฟังแบบขำๆ สนุกสนานนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก็ไม่ต้องใส่ใจ เรื่องไม่ดีที่พูดถึงเนี่ยคือเรื่องไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในคำทำนาย ไม่ต้องใส่ใจมันนะครับ รับแต่สิ่งดีๆไว้ เราจะได้มีสุขภาพจิตดีนะครับ โอเคครับ มารับฟังคำทำนายกันนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับ คลิปนี้คือคลิปดูดวงความรัก ของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะครับ ดวงความรักในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2561 สำหรับชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาฟังกันเลย โอ้ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะครับ คือไพ่ดีทุกใบนะครับ ไพ่ดีทุกใบเลยนะครับ ถ้าคุณเคยล้มมา คุณเคยแพ้มา คุณเคยเหน็ดเหนื่อยในเรื่องความรักมา หรือว่าคุณเคยเป็นโสดมานาน เอางี้ เอาเป็นประเด็นนะครับ เอาเป็นทีละประเด็นแล้วกัน สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้ว คือใช้คำว่าเป็นครอบครัวนะ คุณอาจจะอยู่กันมานาน หรือว่าแต่งงานกันแล้ว ผูกข้อมือกันแล้ว มีลูกกันแล้วอะไรเงี้ย บางคู่ถ้า มีลูกแล้ว ก็อาจจะมีลูกเพิ่มอีกคนนึง หรือว่าถ้ายังไม่มีลูก ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูก หรือว่าคุณอาจจะได้ไปแบบ ได้ไป ขอพรพระเพื่ออยากให้มีลูก หรือว่าได้ไปทำสิ่งอะไรที่เป็นมงคลที่เกี่ยวกับการที่จะได้มีลูกอ่ะ หรือว่าคุณแบบพยายามที่จะมีลูกมานานแต่ยังไม่มี เดือนนี้ผมไม่การันตีว่าจะมีลูก 100% นะ แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีข่าวดี หรือว่ามีกำลังใจอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการให้กำเนิดชีวิตใหม่ นะครับ มีกำลังใจบางอย่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการให้กำเนิดชีวิตใหม่ ซึ่งนั่นก็หมายถึงลูกนั่นแหละนะครับ มองในแง่ดีน่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีสิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นในชีวิตคู่ หรือว่ามีความสุขเกิดขึ้นนะครับ มีการเกื้อหนุนช่วยเหลืออุ้มชูกัน ถ้าความรักของใครเนี่ยที่มันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ หรือว่าความรักของใครเนี่ยที่มันไม่ค่อยสบายใจในชีวิตคู่นะ หมายถึงในเรื่องชีวิตคู่นะ ผมคิดว่าน่าจะมีการค่อยๆปรับ มีการค่อยๆปรับกันไปทีละนิดปรับกันไปทีละนิดไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ไพ่ทุกใบมันบ่งบอกถึงการให้อภัย บ่งบอกถึงความจริงใจบ่งบอกถึงความซื่อสัตย์ ต่อให้ผัวคุณหรือว่าตัวคุณเองเนี่ย หรือว่าคุณคนที่คุณฟังอยู่คนที่ฟังราศีพฤษภอยู่เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายต่อให้ แฟนคุณเนี่ย เจ้าชู้หรือแอบคุยกับผู้ชายหรือว่าผัวคุณเนี่ยแอบคุยกับผู้หญิง ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะมองในเกณฑ์ของชู้สาวหรือว่ามองในเกณฑ์ของการมีกิ๊ก ไพ่ทุกใบนะครับไพ่ทุกใบเนี่ยมันบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยๆนะเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภเนี่ย ก็น่าจะมีความสุขในเรื่องความรักเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันเอ็นเอียงมาหาเราถึงแม้เขาจะมีกิ๊กหรือเขาจะมีชู้แต่ว่าอะไรหลายๆอย่างในเรื่องความรักเนี่ย ตัวเขาเองหรือว่า ภาวะต่างๆในครอบครัวเนี่ยมันค่อนข้างผ่อนคลายมันค่อนข้างมีความสุขผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะไพ่มันดีไงผมก็ไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยบางคู่นะพูดถึงบางคู่นะบางคู่เนี่ยผัวมีเมียน้อยรู้ทั้งรู้นะครับมีเมียน้อยมานานแล้วหลายปีแล้วและพอมันมาถึงเดือนที่ดีเนี่ยสถานการณ์ของไพ่ที่มันดีเนี่ย ชาวราศีพฤษภก็คงจะคิดว่าเฮ้ยมันมีเมียน้อยเนี่ยแล้วมันจะเลิกกับเมียน้อยได้หรือเปล่าเพราะว่าเราทุกข์ใจมานานแล้ว บางทีบางคู่ถ้าโชคดีเขาก็อาจจะเลิกกันแต่บางคู่ถ้ายังโชคไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังไม่เลิกกันหรอกนะเขาก็ยังมีเมียน้อยอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเนี่ยสถานการณ์บางอย่างเนี่ยความกดดันในบางอย่างของคุณมันจะลดน้อยลงหรือว่าสามีของคุณเนี่ยมีเวลาให้กับคุณเยอะขึ้นหรือว่ามีเวลามาดูแลครอบครัวมีเวลาทำความเข้าใจกับคุณหรือว่ามีเวลาในการดูแลเอาใจใส่คุณเยอะขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านๆมา เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคือมันเหมือนกับกำขี้เดียวกับกำตดน่ะมันไม่ใช่ว่าไพ่มันดีแล้วมันสถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีเต็มร้อยไม่ใช่ว่าพอเปิดไพ่มาเจอแต่ไพ่ดีๆเนี่ยโอ้โหเราจะได้แต่งงานกับคนที่เราปรารถนาหรือว่าเราจะได้มีความสุขกับความรัก คนมันมีร้อยพ่อพันแม่นะครับคือไม่ใช่ว่าดวงทุกคนจะดีหมดแต่ถ้าไพ่มันขึ้นมาดีแบบนี้ผมก็ต้องมองในพื้นฐานของความเป็นจริงว่าเฮ้ยถ้ามันดีก็แสดงว่าสถานการณ์บางอย่างที่มันกดดันมันจะซอฟต์ลงมันจะเบาลงมันจะผ่อนคลายมากขึ้น เอาตามนี้แล้วกันส่วนผู้ที่ครอบครัวไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาชู้สาวแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในครอบครัวอะไรบางอย่าง เดือนนี้ คุณกับสามีหรือคุณกับภรรยาหรือคุณกับแฟนเนี่ยน่าจะมีการได้ทำความเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจกันเพราะไพ่เนี่ยขออนุญาตพูดชื่อไพ่เนาะ ไพ่เฮสเทียนะครับไพ่เฮสเทียเนี่ยเฮสเทียเนี่ยคือเทพของความจริงใจเทพของความซื่อสัตย์ซื่อตรง เทพของความเมตตาอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลค้ำจุนและก็เทพของการเอาอกเอาใจเอาใจใส่กันช่วยเหลือดูแลกันคุณได้ไพ่ใบนี้ คุณได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาในเรื่องราวความรักเพราะฉะนั้นผมกล้าพูดได้เลยว่าเดือนนี้ไม่ว่าจะทะเลาะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้เดือนนี้คุณกับแฟนคุณกับสามีคุณกับภรรยาจะได้ทำความเข้าใจและเอาใจใส่มีเวลาให้กันเยอะขึ้นมีเวลาเอาใจใส่ดูแลกันเยอะขึ้นด้วยความจริงใจด้วยความเป็นห่วงอย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้อาจจะบาดหมางหรือมีปัญหากันมาแต่เดือนนี้เราผ่านอะไรกันมาหลายอย่างแล้วเดือนนี้เดือนเมษายนนี้ขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ อาจจะได้ไปเยี่ยมบ้านแฟนอาจจะได้ไปเยี่ยมบ้านพ่อแฟนอาจจะได้ไปเยี่ยมบ้านสามีอาจจะได้พากันไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์อาจจะได้มีเวลากระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขึ้นหรือว่าได้ทำธุรกิจการค้าร่วมกันหรือว่าได้สร้างบ้านได้ทำอะไร ได้ต่อเติมบ้านคือพูดง่ายๆคือได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้มีเวลาเอาใจใส่กันมากขึ้นไพ่มันดีมากๆเลยนะไพ่มันดีมากๆเลยไพ่เฮสเทียใบเดียวเนี่ยก็ตีความหมายอะไรหลายๆอย่างในทางที่ดีแล้วแต่ถ้าคิดว่าไพ่เฮสเทียดีแล้วเนี่ยไปเจอไพ่ใบสุดท้ายดีกว่าเพราะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยแทบจะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดแต่ไม่ขอพูดชื่อไพ่ ไพ่บทสรุปเนี่ยคุณได้ไพ่ที่แบบมันหมายถึงว่าคุณแบบ ปลดพันธนาการความเจ็บปวดปลดพันธนาการความเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างปลดพันธนาการความท้อในชีวิตคู่ทุกอย่างออกไปมันเหมือนกับคุณได้ ตื่นเช้ามาพบกับแสงอาทิตย์ยามเช้าวันใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกสดใส พูดแค่นี้พอเนาะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเหนื่อยมานานแล้ว ไม่ว่าจะเหนื่อยเรื่องอะไรในชีวิตคู่แต่เดือนเมษายนมันเป็นเดือนที่มีความสุขสำหรับคุณเอาง่ายๆแค่นี้นะครับไม่ยืดเยื้อเนาะเอาง่ายๆแค่นี้มีความสุขสำหรับคุณ ผู้ที่ทะเลาะกันผู้ที่มีปัญหาผู้ที่ยังเป็นแค่แฟนกันอยู่หรือว่าเป็นแค่คนที่คบหากันแต่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่เป็นแฟนกันเนี่ยถ้ามีปัญหากันน่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือว่าถ้าไม่มีปัญหากันเดือนนี้เดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีมากคุณพากันไปเที่ยวเถอะไปเล่นน้ำสงกรานต์ไปทำอะไรก็ได้ที่เป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แนบแน่นเดือนนี้คุณจะมีความสุขสำหรับชาวราศีเมษ และผู้ที่เป็นโสด ผู้ที่ยังเป็นโสดนะครับเดือนนี้ ถามว่าต้องการมีแฟนไหมถ้าต้องการมีแฟนเนี่ยมันก็น่าจะได้มีคนดีๆเข้ามาหรือว่ามีคนที่ค่อนข้างโอเคเข้ามาหรือว่าได้เริ่มต้นคบ หรือได้เริ่มต้นที่จะคุยกับใครสักคนแบบจริงจัง ลองดูถ้ามีใครดีๆเข้ามาถ้าเป็นการเพิ่งพบกันครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะได้เริ่มคุยแล้วทำให้เรารู้สึกถึงแบบตื่นเต้นกระปี้กระเป๋าแล้วมีความสุขกับความรักหรือว่ามีความสุขกับคนที่เราได้ เริ่มต้นศึกษามันมีความสุขมันเบิกบาน แต่ถ้าคุณได้เคยคุยกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคุยกันมานานแล้ว เดือนนี้น่าจะมีความคืบหน้าเดือนเมษายนเนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าไม่ 20% ก็ 30% เพราะไพ่แต่ละใบมันดีเหลือเกินผมไม่กล้าพูดหรอกว่า 100% น่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ 100% หรอกบนโลกใบนี้นะครับมันไม่มีอะไรที่ 100% ผมมักจะเคยพูดนะแต่ก่อนนะผมอาจจะเคยพูดว่า 1,000% 1,000,000% แต่ผมจะพูดไอ้เรื่อง 1,000% 1,000,000% เนี่ยในเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีเพราะมั่นใจอยู่แล้วล่ะเรื่องไม่ดีเนี่ยแม้จะเกิดแค่เปอร์เซ็นต์หรือ 2% เนี่ยมันก็เป็นเรื่องไม่ดีที่ส่งผลต่อจิตใจแต่ถ้าเรื่องดีๆเนี่ย ผมไม่กล้าพูดหรอกว่ามันจะดี 100% 1,000,000% นะเพราะว่าทุกคนมีความทุกข์ทุกคนมีหนี้สินทุกคนมีภาระครอบครัวทุกคนมีหลายๆอย่างที่บางทีมันเหนี่ยวความสุขเราเอาไว้อะ เรามีหน้าที่กอบโกยความสุขเท่าที่เราพอจะกอบโกยได้เพราะฉะนั้นผมจะไม่กล้าพูดว่าความสุขที่คุณจะได้รับมาเนี่ยมันจะ 100% หรือเปล่าแต่ผมกล้าการันตีว่าความสุขที่คุณได้รับเนี่ยมันจะเป็นความสุขที่ทำให้คุณพึงพอใจในระดับที่คุณต้องการ ซึ่งมันไม่เวอร์เกินไปซึ่งมันไม่สูงเกินไปแต่เป็นความสุขที่เราได้รับแบบ พอที่จะไขว่คว้ามันได้ในความเป็นจริง เข้าใจไหม ไพ่ดีๆนะครับผมไม่พูดอะไรมากแล้วไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยจะทำอะไรจงรีบทำนะครับเดือนเมษาเนี่ยในเรื่องความรักนะจะทำอะไรจงรีบทำจะจีบใครก็รีบจีบ จะสานสัมพันธ์กับใครก็รีบสานสัมพันธ์หรือว่าจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับใครจากที่ความสัมพันธ์เดิมเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วอยากจะขยับ step ขึ้นรีบ รำคาญ10 ล้อไปรถไถมานะครับ มันหนวกหูไหมมันหนวกหูมันเสียงมันแทรกอะคือผมไม่ได้อะไรหรอกแต่ผมเบื่อเสียงแทรกอะเวลาตอนอัดอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะไพ่มันดีอยู่แล้ว <laughs> ไพ่มันดีก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับไพ่มันดีก็ทำให้มันดีขึ้นหรือถ้ามีทะเลาะมีปัญหาไม่เข้าใจกับใครไม่เข้าใจกับแฟนหรือว่าไม่เข้าใจกับคนที่เรารักไม่เข้าใจกับคนที่เรารัก ผมคิดว่าเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยน่าจะเคลียร์กันได้น่าจะตกลงกันได้หรือถ้าใครอยากจะเลิกกันโดยสันติ ก็น่าจะมีวี่แววของการตกลง ข้อตกลงที่เราพึงพอใจ หรือว่าพึงพอใจทั้งคู่นะครับ ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี ขอให้มีความสุขมากๆนะครับไพ่ดีเกือบทุกใบนะครับ ขอให้มันดีจริงๆเถอะนะครับบางคู่เนี่ยถ้าโสดก็อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคน บางคน โสด แบบมีแฟนเก่าอยู่ตัดใจไม่ได้ ก็อาจจะได้กลับมาคืนดีกันหรือว่าถ้าไม่กลับมาคืนดีแล้วถ้าตัดใจไม่ได้ก็จริงแต่ว่ายังไงก็ต้องตัดคิดว่าคุณน่าจะมีคนใหม่เข้ามาดามหัวใจหรือว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครคนใหม่ไม่เชื่อลองดูนะ ไม่เชื่อลองดู อ่ะเอาง่ายๆนะครับดาราคนไหนเกิดเดือนพฤษภาคม คุณสังเกตให้ดีๆนะดาราคนไหนเกิดเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวเดือนเมษายนเนี่ยมันจะต้องเปิดตัวแฟนใหม่มัน เชื่อไหม เพราะว่าไพ่มันดีมากเพราะว่าไพ่มันค่อนข้างดีมันเหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นคบหากับใครสักคนในกรณีที่ถ้าใครโสดอยู่ก็น่าจะมีการได้ขยับความสัมพันธ์หรือว่าได้ติดต่อหรือว่าได้พูดคุยกับใครสักคนในฐานะของการจีบกันในฐานะของการเริ่มต้น นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไม่อยากพูดอะไรมากแล้วโอเคครับสวัสดีครับสำหรับชาวราศีพฤษภขอให้เจอแต่เรื่องดีๆในเดือนเมษายนนะครับสวัสดีครับ